เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคะใครที่ไม่ชอบตื้อชอบงอชอบขอชอบขายใครที่ไม่ชอบลงทุนนะสต็อกสินค้าแพ็คของส่งของอะไรแบบนี้นะคะสังกัดshopgenic MCN อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ บอกเลยว่านะคะทุกคนสามารถที่จะเข้ามาโดยที่ไม่ต้องขายของก็ได้ชอบขายก็ขายได้แล้วแต่เลยเอาที่สบายใจเลยทุกคนนะคะถ้าไม่ชอบขายทำอะไรรู้ไหมไม่ชอบขายเข้ามาเป็นโปรโมทแอปโปรโมทสังกัดค่ะนะคะอันนี้นะคะมาทำการตลาดนะคะให้กับนะคะสังกัดshopgenic หรือแอปshopgenic ค่ะนะคะไปสร้างยอดดาวน์โหลดค่ะนะคะเขาเข้ามาให้เขาไปเรียนในระบบนะคะมีระบบในการสอนนะคะเราไม่ต้องง้อไม่ต้องตื้อไม่ต้องอ้อนวอนไม่ต้องขอร้องไม่ต้องขายนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมีค่าคอมมิชชั่นเข้ามาในกระเป๋าค่ะส่วนใครที่ชอบขาย นะคะเข้ามาในสังกัดshopgenic MCN อันดับหนึ่งของประเทศไทยใน TikTok Shop ตอนนี้นะคะเขานะคะปั้น creator ปั้นนักปักตะกร้าสอนไลฟ์สดสอนทำคลิปนะคะจับเงินในอากาศเหมือนกันนะคะโดยที่ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะแถมลงทะเบียนเรียนฟรีด้วยนะคะความรู้แพงมากแต่เข้ามาสอนเราฟรีเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะใครกำลังตกงานอยากมีอาชีพเพิ่มอาชีพเสริมอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากที่จะนะคะมีช่องทางการเพิ่มเงินนะคะอยากที่จะเขาเรียกว่าลดความเสี่ยงหรือปิดประตูความเสี่ยงนะคะในการลงทุนนะคะบอกเลยว่าที่นี่นะคะเป็นนะคะที่ที่สอนนะคะทุกท่านทุกคนจนตอนนี้มี creator ทั้งหมดในสังกัด 6,000 คนเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะเขาเปิดสอนให้กับทุกๆคนใครที่นะคะอยากที่มาจับเสือมือเปล่านะคะแล้วก็นำความรู้แพงๆฟรีๆแบบนี้กับสังกัดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะไปที่หน้าช่องของโยค่ะกดเข้าไปค่ะลงทะเบียนนะคะและโยจะส่งคอร์สเรียนพิเศษให้1คอร์สคอร์สนี้มูลค่าเป็นล้านๆเลยเพราะว่าคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยนะเขาออกไปสร้างรายได้นะคะกันเยอะแยะมากมายเป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญคอร์สนี้เรียนฟรีค่ะนะคะลงทะเบียนที่หน้าช่องโปรไฟล์เลยค่ะ